สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเช็คอินนอนที่โรงแรมคอนราด อีสแตนบูล อิสตันบูล ตุรกีนะคะ ด้วยความที่เรามาเช็คอินที่โรงแรมเช้ามากประมาณ 10 โมง 11 โมงอะค่ะ ห้องก็ยังไม่พร้อมก็คือยังไม่สามารถเช็คอินได้ แต่ด้วยความที่เราเป็นสมาชิก Member Diamond Hilton Honor นะคะ ก็เลยสามารถเข้าไปรอและไปใช้ห้องรับรอง Executive Lounge ได้นะคะ ซึ่งสมาชิกของ Hilton Honor บัตรทองแล้วก็บัตร Diamond สามารถเข้าใช้ได้นะคะ แต่ห้องรับรองนี้ไม่ใช่เฉพาะสมาชิกนะคะ ท่านใดลูกค้าที่จองโรงแรมมาเป็นห้อง Executive ก็สามารถเข้ามาใช้ Executive Lounge นี้ได้นะคะ จะเปิดตลอดเวลา แต่ว่าอาหารก็จะแตกต่างกันไปค่ะ อย่างช่วงเช้าก็จะเป็นอาหารเช้า แล้วก็พอเลยอาหารเช้าก็จะเป็นของว่างพวกผลไม้ พวกของกินขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆ คุกกี้ เค้กอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นตอนเที่ยงก็จะเป็นอาหารเที่ยงไป ตอนเย็นก็อาหารเย็น แต่ว่าจะมีสแน็คของว่างระหว่างค่ะ คือคนชอบกินอย่างเราก็ใช้เวลาทั้งวันในห้องรับรองนี้ได้จ้ะ ก็เห็นไหมอะ จะให้ผอมได้อย่างไรละแม่เอ้ย อย่างว่าละจ้า ความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบกิน บางคนก็ชอบทำ หรือมีความสุขที่มองเห็นคนที่เรารักกินอาหารอร่อยๆ ก็มีความสุขแล้ว ความสุขมีหลายทางจ้า อย่าว่ากันจ้า ก็จะเห็นการตกแต่งห้องที่เข้าฤดูกาล ก็คือช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิ ก็จะเป็น Autumn Season นะคะ ถือว่าสวยมาก ชอบใจ ได้ไอเดียดีๆ เอาไว้ซื้อมาตกแต่งบ้านแล้วกันนะคะ ก็ตามอัธยาศัยจ้า จะกินรอนั่งรอก็รอไป เดี๋ยวห้องเสร็จแล้วพาไปดูห้องจ้า